สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคุณยายบัวลอย Family วันนี้คุณยายตื่นแต่เช้านะคะ พาหลานเนยใส่บาตรวันนี้วันเกิดน้องเนยนะคะ อายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ค่ะ วันนี้น้องเนยก็มาใส่บาตรหน้าบ้านของคุณยายนะคะ พาคุณยายใส่บาตรนะคะ ไปไหนคะ ใส่บาตรก่อน นะคะเราใส่บาตรก่อนนะคะคุณยายค่ะ เดี๋ยวก็กินกล้วยรอพระคุณเจ้าหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะไปแล้ว รอพระคุณเจ้าแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ใส่บาตรหน้าบ้านของคุณยายนะคะ ให้หลานเนยมาใส่กับคุณยายบัวลอย เกิดชาติหน้าฉันใดก็จะให้ให้คุณยายเกิดมาเป็นสมาชิกครอบครัวของเราอีกนะคะ เกิดมาเป็นคนที่ประเสริฐ นะคะ ชาตินี้ก็ มีบุญคุณกับครอบครัวเรามากนะคะ ถ้าไม่มีคุณยายเราก็ไม่มี ทุกวันนี้นะคะ
ไปช่วยถือหน่อยตัวใหญ่ด้วย ไป
อิตังปฏิตังตุมหัง
เดินนี้ทำ
ขิปปะเมวะสะมิชฌะตุ
ช่วยหน่อย
สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ช่วยถือดิ
อภิวาทนาสีเลสเนจัง
อ่าต้องเก็บ
วุฒาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
วัฏ ปัจจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ให้มันเนาะ มันอยู่นิ่งๆดี
ก็กินแล้วมันเปิด เอ๊ะถ่ายรูปให้ วิดีโอแหละมันกดถ่ายไปด้วยมันมีปุ่ม
ปะหนึ่ง
ว่านั่งคือยิงหายไม่กิน
ตอนนี้นะคะก็ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณยายก็กินกล้วยหมดสองหวีนะคะก็กลับที่เดิมแล้วนะคะ เติมพลังนะคะกินกอไผ่นะคะเพื่อที่จะเตรียมตัวนะคะไป เดินทางไปที่วังทะลุนะคะ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ นะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะที่คุณยายจะ เดินทางไปที่วังทะลุนะคะ เพราะว่าวันจันทร์กับวันอังคารคุณยายหยุดพักผ่อนค่ะ แล้วก็วันพุธพฤหัสโอ้พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ คุณยายก็จะไปร่วมทำกิจกรรมที่วังทะลุนะคะ ฝากแม่ๆเข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะ กดติดตามให้ช่องคุณยายบัวลอย Family ด้วยนะคะ เราอยากให้คุณยายนะคะ ช่องคุณยายถึง หนึ่งพัน ซับแล้วนะคะ จะได้มี ผู้ติดตามเยอะๆ แล้วก็ชั่วโมงการดูก็จะขึ้นนะคะเรื่อยๆนะคะ พอถึง หนึ่งพัน คนแล้วก็ครบ สี่พัน ชั่วโมงนะคะ คุณยายก็จะมีรายได้ค่าโฆษณาเข้านะคะ ฝากแม่ๆช่วยกด ไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์เท่ากับหนึ่งกำลังใจให้คุณยายบัวลอยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยค่ะ วันนี้คุณยายบัวลอยนะคะ แล้วก็ลูกควานหลานควานนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของหลานเนยนะคะ ลูกพ่อควานนะคะ หลานคุณยายบัวลอยนะคะ เกิดวันที่สี่กรกฎาคมนะคะ วันนี้ครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ค่ะ ก็ขอให้คุณยายนะคะ ก็ขอให้หลานเนย มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ ขอให้พี่เนยตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณยายด้วยนะคะ พี่เนยก็ขอให้หลานเนยก็ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยืนอยู่กับลูกกับหลาน อยู่กับครอบครัวคุณยายไปนานๆนะคะ คุณยายขา ตื่นมากินกอไผ่นะคะ